สวัสดีค่ะเพื่อนๆยานิดจะพาเพื่อนๆมาทำแกงหน่อไม้ใส่เห็ด ผึ้งหวานนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะใส่ปลาหมึกนะคะมาปลาหมึกก็เพิ่งไปเอามาเมื่อวานนะคะ ใครสนใจที่จะ ซื้อปลาหมึกนะคะ หรือว่าอาหารทะเลแห้งนะคะ ก็ ยานิดจะใส่เบอร์โทรศัพท์ของครูเอไว้นะคะ เพื่อนๆส่งทั่วประเทศนะคะ เป็น ปลาที่ว่าสวยงามมากเลยนะคะนำเสนอมากๆเลยนะคะ ปลาหมึกไข่นะคะ อันนี้ปลาหมึกไข่นะคะเพื่อน จะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ เพื่อนๆสนใจติดต่อ สอบถามได้นะคะ เพื่อนๆกับครูเอนะคะ ก็มีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ ยี่ห้อนี้นะคะ เพื่อนๆยี่ห้ออันนี้นะคะ เพื่อนๆตามนี้เลยนะคะ เป็นกระป๋องนะคะ หน่อไม้กระป๋องนะคะ แล้วก็น้ำใบยะนางนะคะ มาดูน้ำใบยะนางกันนะคะ อันนี้เป็นใบยะนางแช่แข็งแล้วก็ เอามาปั่นนะคะเพื่อนๆก็ได้ความเขียวประมาณนี้นะคะ ใบยะนางแล้วก็มีเห็ดนะคะเพื่อน เห็ดนี่คือยานิด เคล็ดลับในการยานิด เห็ดไม่ให้มันฝ่อหรือว่าเป็นฟองน้ำนะคะ คือเราต้มน้ำร้อนให้เดือดๆนะคะ แล้วก็ เอาเห็ดที่เราแช่แข็งมานะคะเพื่อน ใส่ลงไปในน้ำเดือดๆเลยนะคะ มันก็จะออกมาในสภาพเดิมแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะไม่ฝ่อนะคะ เห็ดก็จะออกมาในลักษณะที่ว่าเหมือนเห็ดสดเลยนะคะเพื่อนๆเห็ดที่เราแช่แข็งนะคะ ยานิดจะไม่เอามาวางไว้นะคะ คือจะเอาทั้งที่เป็นน้ำแข็งเลยใส่ลงไปในน้ำต้มที่เดือดๆนะคะ มันก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ เห็ดอันใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็เครื่องปรุงต่อไปก็มี เครื่องแกงนะคะเพื่อนๆเครื่องแกงนี้ก็ มีพริก มีตะไคร้แล้วก็มี ข้าวเบือนะคะข้าวเบือหัวหอมนะคะหอมแดงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีน้ำปลาแล้วก็มีผักซีแยงนะคะผักซีแยงนะจ๊ะ ไปซื้อมาเมื่อวานคือจะใส่หมดนี่เลยนะคะเพราะยายนี่แกงเยอะ แล้วก็จะใส่ให้หมดเลยนะคะผักซีแยงเนาะ แล้วก็แกงเสร็จก็จะมัดใส่ถุงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีขนอนะคะ ยายนิดไม่มีผงปรุงรสนะคะผงปรุงรสหมดนะคะ ก็จะใส่ขนอก้อน2ก้อนนะคะ แล้วก็จะมีของดีอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆคนใจดีนะคะกัลยาณมิตรที่ใจดีเขาให้มานะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นของดีของหายากนะคะ หอมมากเลยเปิดมาก็จะหอมหอมนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือของชอบนะคะเพื่อนหายากนะคะ เพราะยายนิดทำไม่ได้นะคะทำไม่เป็นนะคะเพื่อนๆทำแล้วมันไม่เป็นนะคะอันนี้คือคนใจดีเขาให้มานะคะขอบคุณมากๆนะคะ กัลยาณมิตรที่ใจดีก็จะให้ปลาร้ายานิดมาทุกปีนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ดูดีๆปลาร้านะคะ ดูปลาร้าก็จะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ วันนี้เรามีปลาร้าแล้วนะคะ ก็ ใส่ปลาร้าปลาหมึกแล้วก็ใส่เห็ดนะคะ ในการแกงหน่อไม้วันนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเจนนี่จะให้ดูปลาหมึกก่อนนะคะเจนนี่จะใส่ปลาหมึกนะคะ วันนี้ ไม่เคยแกงนะคะ เห็นนะคะ คุณนายแจงนะคะ มาดามแจงโรงแรมฮักสกลนะคะ เจ้าของโรงแรมฮักสกลนะบอกว่าแกงปลาหมึกนะคะเอ้ยไม่ใช่แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกอร่อยนะคะเพื่อน ก็จะแกงตามรอยคุณนายแจงนะคะ คุณนายแจงโรงแรมฮักสกลนะจ๊ะใครผ่านไปเมืองสกลนะคะเพื่อนๆไปพักที่โรงแรมฮักสกลนะคะ ดูนะคะ งามมากเลยค่ะ อันนี้เป็นปลาหมึกไข่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ ปลาหมึกไข่อันนี้ยนิด อีกถุงหนึ่งจะเป็น ตัวใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้ แต่ตัวเล็กเราก็ได้เยอะนะคะ อันนี้ ไม่เล็กนะคะพูดไปแล้วก็ไม่เล็กนะคะ เห็นไหมคะจะใส่ปลาหมึกอันนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้ได้เยอะมากเลยนะคะ อันนี้คือ1 กิโลนะคะ1 กิโลนะคะ ได้เยอะมาก เรามาแกงกันเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ทำหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ หน่อไม้ทำเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ถ้าบ้านเฮาเขาก็สิฮ้องหน่อไม้ไล่นะคะเพื่อนๆหน่อไม้ไล่เนาะ หน่อไม้ไล่กระป๋องนะคะ ดูนะคะ ชิ้นใหญ่โตมโหฬารเลยนะคะ กินแบบนี้จะได้อร่อยนะคะเพื่อนๆมาแกงกันเลย ใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะคะ ยานิดกดตัดไปนะคะเมื่อกี้ ก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เครื่องแกงเดือดก่อนเดี๋ยวใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ เมื่อกี้คลิปมันตัดไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ยานิดทำอีกเป็นคลิปใหม่ไปเลยเนาะ เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่หน่อไม้ใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะคะ ที่เพื่อนๆได้ยินเสียง ดังๆคือเสียงพัดลมนะคะเพื่อนๆ พัดลมดูดกลิ่นอาหารนะคะ เพราะว่ามันมีปลาหมึกอย่างนี้ก็เปิดเบอร์แรงไปเลยนะคะ เอาเบอร์แรงสุดไปเลย ปลาหมึกก็ใส่ลงไปเลยนะคะปลาหมึก ใส่ซุปคนอลงไปซุปก้อนนะคะ ยายนิดไม่มีผงปรุงรสนะคะ ก็จะใส่เป็นซุปลงไปเลย2ก้อนนะคะ อันนี้เป็นคนอผักนะคะเพื่อนๆเป็นซุปผักนะคะเป็นคนอผักนะคะ เป็นผักนะคะ แกงเป็นแกงที่เข้มข้นมากเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ อันนี้คือปลาหมึกไข่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักชีแยงลงไปนะคะผักขะแยง เดี๋ยวเย็นนี้จะใส่ แบบนี้ลงไปเลย ของดีของดีนะคะเป็นปลาร้านะคะ ปลาร้าหอมๆดูนะคะปลาร้านะคะ กัลยาณมิตรนะคะเอาให้มานะคะกัลยาณมิตรที่ใจดีมากๆให้ปลาร้ามาทุกปีเลยนะคะ ใส่แต่น้ำมันนะคะเพื่อนๆ แกงเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาร้าลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะจะไม่ใส่เยอะนะคะปลาร้ากลัวมันจะเค็มนะคะ เค็มแล้วแก้ยากนะคะ ถ้าหากว่ามันไม่พอเราเติมทีหลังได้นะคะ อันนี้แกงหน่อไม้หม้อนี้จะเป็น2คลิปนะคะเพื่อน คลิปแรกถูก แกงของเราก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆโทรศัพท์ยานิดตัดตัดตัดนะคะไม่รู้เป็นอะไรนะคะเพื่อนๆถ่ายแป๊บเดียวก็ตัดถ่ายแป๊บเดียวก็ตัดนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะเพื่อนๆก็จะใส่ผักลงไปเลย อันนี้คือผักซีแยงนะคะเพื่อนๆผักซีแยงบ้านเฮาเนาะ ผักซีแยง ดูนะคะ ตัดลงไปเลยค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ โทรศัพท์พังแล้วนะคะ ถ่ายแล้วก็ตัดมันตัดนะคะ น้ำ เยอะเลยนะคะแกงเยอะเลยนะคะ ก็จะมัดใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็เอาเข้าช่องแข็งไว้นะคะเพื่อน เป็นอันเสร็จนะคะ แกงหน่อไม้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นลายคลิปเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า มันตัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกนะคะเพื่อนๆก็จะออกมาใน ลักษณะแบบนี้นะคะ ที่เห็นเป็นขาวๆใหญ่ๆคือเห็ดนะคะเห็ดผึ้งหวานนะคะเพื่อนๆ เห็ดผึ้งหวานนะคะเพื่อนๆ มากินแกงหน่อไม้ด้วยกันนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ